ในคลิปนี้เป็นภาพวันแรกที่เราพาน้องออกมานอกบ้านนะคะ เวลาพาไปไหนมาไหนคนชอบเดินเข้ามาถามค่ะว่าน้องสายพันธุ์อะไร ก็เลยถือโอกาสรีวิวน้องเลยนะคะ น้องเป็นสายพันธุ์อิตาเลียน เกรย์ฮาวด์ค่ะ สายพันธุ์นี้ไม่ได้เป็นที่นิยมมากในเมืองไทยนะคะ แต่ก็เริ่มมาดังตอนที่ใหม่ดาวิกาเริ่มเลี้ยงนะคะ แต่จริงๆแล้วคือชอบก่อนที่ใหม่จะเลี้ยงอีกนะ ซึ่งในเมืองไทยเราก็จะมีสมาคมเล็กๆนะคะ กลุ่ม อิตาเลียน เกรย์ฮาวด์ ไทยแลนด์นะคะ ก็เข้าไปตามในเพจได้ ในกลุ่มก็มีใหม่ดาวิกาก็อยู่ในกลุ่มด้วยนะคะ เหตุผลที่ชอบสายพันธุ์นี้นะคะ ครั้งแรกที่ได้เจอตัวจริงน้องแล้วก็เล่นด้วยเนี่ย ก็คือน้องขนไม่ร่วงเลย ประทับใจมาก แล้วก็ไม่เห่าเป็นสุนัขที่รักความสงบนะคะ ค่อนข้างสงบเรียบร้อย ข้อเสียคือน้องเป็นสายแทะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างสนมากเลยทีเดียว น้องเป็นสายพันธุ์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกนะคะ แต่มีปัญหาเรื่องกระดูกค่ะ หักง่ายนะคะ ผิวอะไรของน้องก็ค่อนข้างบอบบางหมด เพราะฉะนั้นไม่เหมาะที่จะเลี้ยงนอกบ้านค่ะ